ขุดมันขุดมัน ตก็ตรงที่พ่อขุดไว้เมื่อวานเมื่อคราวที่แล้ว
คนแก่ขุดมัน
หัวมันโผล่มาแล้ว มัน อะไรไม่รู้ มันพร้าวมันมะพร้าวมัน
มันข้าวเขาก็เรียก
ขาว
มัน
ที่บ้านพี่ๆเรียกมันอะไรข้างในมันเป็นสีขาว รสชาติออกหวานๆเดี๋ยวเราไปดูตอนต้ม
บางคน
มันพร้าวมันข้าว มันจาวมะพร้าว มันอะไรก็ไม่รู้ เราเรียกว่ามันเยนน <laughs> เพราะว่าย่าเป็นคนให้มา <laughs> มันเยนน
แค่นี้พออันนี้ไว้ก่อน เดี๋ยวล้างกระเทียมก่อน ล้างแอร์ขี้ดินเอาแค่มือเดี๋ยวให้ออกเดี๋ยวให้ขี้ดินติดมือ ใหญ่เลย เปลือกน่าจะไปปลูกน่าจะน้ำตาลที่น่าจะไปปลูกนะ กั้นแข็ง
ทุกคนมันเราสุกแล้ว นี่มันแล้วนะ ขาวจั๊วะ รสชาติ เราใส่เกลือไปหน่อยนึง หวานมาก อร่อย มันเป็นมันชนิดเดียวที่ชอบ เพราะว่ามันหวาน อร่อย ที่บ้านใครเรียกมันอะไร บอกด้วยนะ แต่ว่าที่บ้านเรียกมันพร้าว มันพร้าว มันค้าว มาเนื้อ อร่อย 2 ชิ้นก็อิ่ม เอามาฝากไว้เท่านี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แล้วก็กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปวันนี้บ๊ายบาย บาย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  บายค่ะ